มีคนเป็นพันๆหมื่นล้านคน เดินสับสนเวียนวนอยู่บนโลกใบใหญ่ คงมีเพียงคนเดียวที่จะรู้ใจ จากไกลแค่ไหนสักวันต้องเจอ เธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่า ว่ารัก
เพราะว่าจริงๆแล้วที่สหภาพดนตรีเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างสิ่งที่ผมทำไปเนี่ย ผมก็ถามพี่ๆก่อนนะมันแปลก เพราะคือสหภาพค่อนข้างเปิดกว้างผมว่าต่อไปมันจะมีแปลกกว่านี้ของผมถือว่าไม่แปลก
ทำไมถึงทำเป็นหนังคะ
เพราะว่าคือมันเป็นสิ่งที่เราชอบคือผมเป็นคนติดละคร ช่อง3ช่อง7อะไรเนี่ยชอบดูแล้วแบบรู้สึกว่าเออถ้าในชีวิตหนึ่งได้ทำนะถ้ามีโอกาสซึ่งคงไม่มีโอกาสหรอกที่จะทำช่อง3ช่อง7ช่อง5แต่ว่า เป็นโอกาสที่อยู่ในอัลบั้มพอดีแล้วก็มีงบส่วนของ MV ก็ มันน่าทำนะก็เลยลองทำดูเพราะว่ายังไม่เคยทำ
ปกติก็จะทำเพลงเพื่อให้สอดคล้องกับหนังแต่นี่เขียนหนังเพื่อให้สอดคล้องกับเพลง
ใช่ครับมันจะสูตรมันจะกลับนิดนึงเพราะว่าคือเพลงเราแต่งเสร็จแล้วแล้วคราวนี้เราไอเดียเนี่ยมาคิดได้ทีหลังว่ามันเป็นโอกาส ก็เลยมาทำภาพยนตร์ประกอบเพลงหนังนี่มันจะยากตรงที่ว่ามันต้องร้อยเรื่องให้เข้ากับเพลง10เพลงมันก็เลยจะยากกว่า
เขียนเองกำกับเองด้วยค่ะพี่หนัง
ใช่ครับก็เขียนเองแล้วก็กำกับเองทุกอย่างเองหมดตัดต่อช่วยดู
แรงบันดาลใจมาจากไหนตัวหนัง
ส่วนของตัวหนังก็คงมาจากจริงๆมันมาจากแกนเรื่องมาจากเพลงรักไม่มีตรงกลางก่อน มันเป็นเรื่องของคนที่ตามหาความรักบางทีมันมีสูตรสำเร็จมากเกินไปว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้บางทีมันแค่คลิกนิดเดียวมันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางแค่ใช่กับไม่ใช่มันก็เลยเป็นที่มาของโครงเรื่องทั้งหมดเอามาปะติดกัน
ตัวอย่างของเพลงนี้ใช่ไหมคะ
เพลงใช้เวลา5ปีครับคือเพราะว่าสะสมไปเรื่อยๆ ที่บอกว่าเรื่องนี้สมัย5ปีที่แล้วเรื่องนี้3ปีแล้วมันก็จะเป็นช่วงชีวิตของแต่ละช่วงครับ
แนวเพลงนะคะพี่10เพลง
แนวเพลง10เพลงก็จะเป็นป๊อปแบบวาไรตี้สไตล์แบบผมเลยครับ
แต่มีเพลงสุดท้ายเป็นเพลงไทยเดิมๆจังหวะดนตรีมันจะ ดูเป็น
มันจะมีเพลงหัวอกเดียวกันเป็นเพลงลูกกรุงคือเป็นคนชอบเพลงสไตล์นี้อยู่แล้ว คือคุณพ่อก็ชอบเป็นนักร้องแล้วก็ คือมันเหมือนการได้บ่งบอกถึงยุคสมัยของตอนนี้ด้วยว่าเป็นยังไงเพราะลูกกรุงเหมือน ประโยคบอกเล่ารู้สึกอะไรก็พูดตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าน่าทำ แต่ก็ต้องใช้ภาษาที่เป็นณปัจจุบันตรงนี้ด้วย ก็ยากที่สุดแล้วเพลงนี้น่าจะยากที่สุดเพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคย
มีเพลงไหนที่แต่งมา น้องเนาะ
คือก็อย่างที่บอกครับเพราะว่าผมมีอาถรรพ์เกี่ยวกับการแต่งเพลงให้สาวๆ
เออ
แต่งให้ใครก็คือเลิกหมด
เออ
ผมก็เลยว่าชุดนี้ไม่แต่งให้ ไม่แต่งให้แฟนไม่แต่งให้ลูกแต่ว่าชุดเนี้ยทำหนังให้แก้อาถรรพ์
อ่า
ใช้ชื่อลูกในเรื่องหนัง
<laughs>
ใช่ก็พระเอกก็เซนเซก็คนนี้แหละตอนนั้นยังไม่คลอดเลย
เลยใช่ไหม
เออ
นำไปก่อน
ถามถึงน้องนี่ค่ะตอนนี้กี่เดือนแล้ว
5 เดือนครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
น่ารักเนี่ยตากลมเลย
เออ
ขนตางอนแล้วไม่เห็นกลัวใครเลยเนาะกลัวไหมครับไม่กลัวครับ
เป็นครั้งแรกที่พามาโชว์สื่อเลย
ใช่ครับ
ดูน้องไม่ตื่นกล้องเลย
ไม่ตื่นกล้องครับ
อยู่บ้านมีแบบเล่นร้องเพลงอ้อแอ
นะ
ฟังเพลง
อ้อแอตามได้ยัง
ชอบ ฟังเพลงแดนซ์ ใช่ตั้งแต่ในท้องแล้ว
กัน เออ
มีเต้นโชว์ยังคะพี่ที่บ้าน
ครับ เอาให้เต้นโชว์ตลอดนี่ยังเรียบร้อยเลยครับ
ถามนิดนึงที่มาที่ไปของชื่อลูกทำไมถึงตั้งชื่อว่าเซนเซ
<laughs>
เซนเซเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าปรมาจารย์
อืม
เจ้าสำนักอะไรเงี้ยซึ่งจริงผมเพื่อนๆน้องๆก็จะเรียกผมว่าอาจารย์เต็นแล้วผมเกิดวันครูพอดี16
อ่า
มกรา
อ่า
ก็เลยก็น่าจะเหมาะกับลูก
แล้วเวลาพี่เต็นทำเพลงเข้าห้องอัดมีพาน้องไปซึมซับบรรยากาศเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยไหมฮะ
โอ้ยเพิ่ง5 เดือนเอง <laughs> แต่ถ้าโตไปก็พาเข้าแน่ครับ
อยากให้เจริญรอยตามเราเป็นนักดนตรีเหมือนกันเลย
ก็ตามใจครับคือจะไม่ปิดกั้นให้แบบเปิดโอกาส
อืมจะมีอีกสักคนไหมคะ
ก็ถ้าได้ก็ดีครับ
<laughs> ตั้งใจจะมีสักกี่คน
2 คนครับ
ไปฝากถึงอัลบั้มหน่อย
ก็อยากฝากอัลบั้มชุดนี้นะครับรักไม่มีตรงกลาง The มิวสิกคลอ นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำนะแล้วก็ มันมีเพลงที่มันจะบ่งบอกเลยว่าแต่ละเพลงเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงมันจะไม่ใช่เพลงแบบที่ ไม่ใช่แบบเพลงสูตรแต่ก็คือเพลงป๊อปเพลงหนึ่งมันเป็นเพลงที่เป็นเรื่องเล่าช่วงชีวิตของแต่ละช่วงชีวิตของผม แล้วผมคิดว่าอาจน่าจะตรงกับหลายๆคนเหมือนกันนะเพราะมันมาจากใจจริงๆ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
จากวันที่เธอทอดทิ้งกันไกลห่างฉันก็หมดความหมาย มันทำให้คนหนึ่งคนแทบตายเมื่อเธอเดินไปกับเขา แต่มาวันนี้ตัวฉันเริ่มดีเกือบลืมที่เคยปวดร้าวเวลาช่วยฉันให้ลืมเรื่องราวที่เคยผ่านมากับเธอ แต่มาวันหนึ่งฉันได้เจอเธอนั้นอยู่เคียงข้างเขาฉันเหมือนดัง ต้องเจ็บปวดร้าวเหมือนเคยจากวันนี้ฉันต้องนับหนึ่งอีกครั้ง เพื่อลืมเรื่องราวที่ยัง ค้างคาในใจเหมื เจอเธอกับเขา จากวันนี้ฉันต้องทนเจ็บและเหงา เหมือนเดินกลับมาที่เก่า หัวใจดึงดันก็ที่ตรงนั้นเคยเป็นของฉันฉันยังไม่ลืม จะไม่โทษเธอและไม่โทษใครโทษใจตัวเองเท่านั้น ที่มันไม่ลืมเจ็บมาก็นานโกหกตัวเองเรื่อยไป จากวันนี้ฉันต้องนับหนึ่งอีกครั้ง เพื่อลืมเรื่องราวที่ยัง ค้างคาในใจเมื่อเจอเธอกับเขา จากวันนี้ฉันต้องทนเจ็บและเหงา เหมือนเดินกลับมาที่เก่า หัวใจดึงดันก็ที่ตรงนั้นมันเคยเป็นของฉันฉันยังไม่ลืม ขอบคุณครับขอบคุณเอกนะครับขอบคุณเอกนะครับขอบคุณจุ๊บและมีพีซด้วยครับ